มามัดข้าวต้มค่ะทุกคนข้าวต้มข้าวไหม้จ้า
บ่ได้บอกเอามาเก็บ 200เนาะว่าซั่น
ป้าเจ็ดหกหมื่นวันนี้
เออ แล้วว่าบ่หันไหม
ปื้อ ผู้ใดยาย
ตัวใหญ่ทำไหนก็สิใหญ่คัก
มันงัวใหญ่ดิ
บ่หยาบเป็นหยังติยาย
จักแล้ว
<laughs> บ่เอาเลย
ยาวคักเรากันปลานั่น
เออ
แล้วอยากได้ยุติกันใหญ่ปานนั้นราคา 20,000-60,000วันนี้เลยตัวแบบใหญ่นี่ตัว
อืม
หน้าอ้อมแล้วว่ามีปากงัวแล้ว
มันก็สู้กินเลย มันว่าแพงกว่าถึงว่าตัวละ60,000ขายผู้ตัว20,000
โลละ 200กว่าบาทนี่แม่อยู่อันป้าลำมาอยู่อำเภออยู่น่ะอยู่ทั้งตลาดพนักงานมื้อเช้า
งบ ถึงตลาด
แต่มาขายอยู่ทั้งตลาดอำเภอนี่แม่สวง
ยามมื้อเช้าบ่เห็นว่ายาย
เออเราไปซื้อมื้อนั้นมื้อปลาปลาอาหารมัน
อืม
200จักบาทถูกถือค่าทางกันแต่ว่าหมองอื่นมีแต่อัน เกือบ300 เบิด 300กับ280
200 อืม
290 300ว่ากัน
นอนละติบ่น้อย
มันนอนสิ คุณบอยตัวเอาอยู่หัน นี่คุณบอยจังไดก็เอาดีแต่บุญ
อืม
มาเล่นอยู่หันล่ะ
ติด ติดลุงบอยติ
มันนอนจ้ะ
วันนี้ที่แม่นอนล่ะ
ไปเอากมันนอน
อันนี้ว่ามันเล่นอยู่นี่มื้อคืนเมียบ้านล้มปะงางไปเลย <laughs> ปะยายเมียนอน
มันสิพอนอนแต่ฟูนตอน
เออมันเที่ย
มันเสียตอนย่าอาบน้ำป้อนเขาแล้วมันนอนเล่นอยู่ในครัวในเห็น
อืม
ลงหลับเลยแบบนี้
เอออันนี้ว่ามัมมัมมัมแล้วก็ไปเลยปะนะ
อืม
มันหลายมันไปเฮ็ดบอกมันได้หลายหลาย
อืมพามันเต้นหลาย โมโห
พอยังสีทนเท้าเก็บเขาขาดวันแล้วอยู่ สิหลายเติบตัว
อาโกก
กินอันนี้เรียนเอาเรียนเอา
เกี่ยวเกี่ยวแล้วเราก็ไปเก็บ <laughs> บ่ว่าอยู่ไส
อะไร ให้ที่เกี่ยวนี่ปานใดมันก็สิเนาะได้ดอกเนาะมันสิว่า
มาทุกคน
มันก็แต่มันเกี่ยวสุเมนปานใดมันเนาะ
โลดเนาะเหอมันก็จะก่อไปบ่หมดเนาะ
หมองใดห้างหมองใดนี่มันก็ก่อบ่ขึ้น
อืม
มันได้ อันนั้นมันดีดีเด้อคันที่อันนั้นเป็นเขายืนเนาะ ปีเจ้าหนึ่งเขาน้ำบ่หลายเขายืนนี่ เขายืนซบลงของผู้ใดยืนเขายืนนี่ตักโอ้ยนั่นแหละบ่เสียหายเลย
เขางามๆติยาย
เขางามเขายืนเขาบ่ล้มนี่บ่เสียหายเลยเขาปีเจ้าหนึ่งคือได้งามได้ดีอยู่ เจ้าปีนี้เราผู้ซ้อนแต่แล้วเราผู้ปันศาสตร์
<laughs>
ผู้หมอเจาะผักแกงตองพอดีมากเลย
บาดนี้ แล้วเขาแล้ว บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดอิหยังเนาะบาดนี้
<laughs> ว่างั้นละเมื่อยได้เมื่อยดีติ
นอนไปแล้ว
นอนเตียงเหลี่ยม
อ่ะยายว่านั่นละเมื่อยจะว่า ลาจะว่าสิไป
เมื่อจะว่าเจ็บสวงเจ็บสวงเอิกหน้าเอิกว่า ใจซื่อๆนี่ว่ามันเฮ็ดใจคือเก็บหน้าเอิกอยู่นี่น่ะ แล้วนี่มาแล้วแค่
ใกล้ตัวเจ้าเก่งอยู่ยาย
ว่าเจ็บอดใจเรา
อืมมันก็เจ็บติ
ก็เจ็บ
ผ่านพ้นมาได้
เป็นอยู่หั่นล่ะก็เฮ็ดเอาคอยเฮ็ดเอาแต่ว่ามาจ้างแต่เขาบอกเขาขึ้นเล่าให้ ตากับต้อมไว้เนี่ยก็ของคอยเฮ็ดเอา
อันนี้มาจะเป็นยายนี่
โอ้ยมันหน่อยโพดไปใส่อีกไอ้มาโลด
เสียดาย
เอานี่ใส่มันจัง
นี่นะคะทุกคน
น้ำบ่เข้า
เอาอีหยัง
นี่พันตองจังซี่
อืม คือบ่พันบ่บอกล่ะ
แกงดอกฮ้อกินสิดอก
ทำไม
ไว้มาเรียนเขาเก่าดีเขาไม่ก็ได้
บ่ไม่หอมบ่หยังเนาะ
บ่ซื่อๆอยู่
เขาบ่หอม
มันบ่แม่นนั่น คือเก่าแม่เขาว่าแม่มันซื้อมาของใหม่ก็บ่หอม
เขาไม้บ่หอมเขาไม้เสมอนี่
อืม
คือตะกี้กับว่าตกหนึ่งเขาไม้สันหอม
แม่นเนาะยายสมัยเป็น
สิกินผู้ใดหนึ่งหอมหุยหุย
เด็กน้อยๆแต่กี้
ไปเจ้าสอบมันข้าวเหนียว
20
นี่คือสอบ
<laughs> ทางเดียวก็พยาบาลซื้อมาแต่ตอมน่ะ
ที่ได้แปลสอบสิ
อืมพอได้กิน
ก็มีกับพ่อได้กินอยู่ตัวไก่อยู่ตัวมีเหลือ
อืม
เฮ็ด
อืมอำหนึ่งไปวัด
อืม
เพราะว่าลูกค้าได้ซื้อมาให้ไม่อำแล้วว่า
อืม
มันไปแสง นี่บ้าน
อืม ไปหาเก็บเงินเคลียร์เงิน ของบ่มีผู้ใดยากคือทางบ้านเราเดะล่ะ
เออ
นี่มีแต่แม่ใหญ่หนึ่งทรงยากๆอยู่ได้ยินเสียงเบอร์โทรศัพท์ขอรถขอรถนั่น
อืม
พ้อคนยากก็ยากเนาะยาย
อืมง่ายง่าย ง่ายก็ง่าย
อืมเพิ่นเคยเฮ็ด ผู้ใดก็เคยเฮ็ดก็เอาไป บ่ว่าเกี่ยวได้บ่ได้บ่แม่น เพิ่นก็จ่ายคือเก่า
มาตัวใดก็ให้ตัวนั้นไปรวดแล้วของแต่มาเจ้าของบนท่านนั่น
อืม บ่แม่นว่าน้อยว่าหลายแหมเนาะ
อืม บ่เป็นตะกุมีการบูจะเต็งคักหลายเต็งหลายก็เรียกต้นเขา
เอ้ยบ่เหลือโตนติบุ
อะไรสองไรมันเป็นหยัง
อืม
ก็อุกเนี่ยก็ได้อยู่กันพอหาอะไรหกไรโอ้ยมันธรรมดา มีอยู่มันหลายหลายอยู่ดอกแบบนั้นมันถึงมันมีไว้หลายหลาย
อืม เนี่ยทุกคนนี่ค่ะ
แต่มีแต่จะคุ้มของยังเป็นอยู่
เดี๋ยวเราเอาไปต้มนะคะ
อืม
โอเค
คุ้มของยังเป็นอยู่
มาหลายๆเมีไปเขาไว้นี่
ขอบคุณจ้า